ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะจ๊ะพี่จ๋านะเพราะว่าจะได้เล่นเกมใหม่ของค่ายออกเกมใหม่อีกแล้วจ้ะพี่จ๋านะกับ Super Golf Drive นะจ๊ะพี่จ๋านะ แม่สาวชาวกอล์ฟมาแล้วจ้ะพี่จ๋านะโอ้โหเกมก็คือแบบออกมาถี่เวอร์นะจ๊ะพี่จ๋านะเกมใหม่ก็มารุ้นกันที่ทุน509 บาทจ้ะพี่นะเศษเหลืออยู่เช่นเคยจ้าคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะเด็กๆดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกดูแล้วกดไลค์คลิปให้ด้วยปะเริ่มเลยเอาที่ bet 4ก็แล้วกันเนี่ยแหละเนาะมาเกมนี้มันก็แบบ ยังไงอะตัวแพงสุดก็จะเป็นแบบตัวผู้หญิงนะจ๊ะพี่จ๋านะ มานี่ไง Fighting ว่าไงคูณ3โอเคมาป๊าบค่อย4บาท80 สตางค์จ้ะพี่จ๋านะ ตัวรองลงมาก็จะเป็นตัวลูกกอล์ฟเนาะ ไม่ใช่สิตัวรองลงมาก็จะเป็นตัวรถกอล์ฟนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแล้วก็ นั่นแหละรองลงมาก็จะเป็นกระเป๋ากอล์ฟเนาะที่แบบจ่ายรองลงมาจากรถกอล์ฟนะจ๊ะพี่จ๋านะอุ๊ย scatter ยังไงอุ๊ยลงจ้ะพี่จ๋าลงไปเลย ไปลงเป็น4โอ้โฮถือว่าสวยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแบบเพิ่งเริ่มเพิ่งอะไรก็เข้าแบบฟรีเกมแล้วไป มา ไปต่อ ไปต่อเกมใหม่มาต้องอัปเดต เจมาจ้า เคมา โอ้โหแบบแล้วก็เพลงก็จะเป็น feel แบบผ่อนคลายเวอร์นะ เสียงเอฟเฟกต์เสียงก็จะแบบผ่อนคลาย feel แบบสาว smart ตีกอล์ฟนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ Q มา
너무 운이 좋아요.
มาเขาให้นี่แน่ เจมาจ้ะยังไง
진짜 행 운이 에요.
ยังไงก่อน พอจะได้ไหมเนาะ พอจะให้ไหมเนาะ รอบสุดท้ายท้ายสุดจ้ะ เอมาปาบเขาให้
너무 운 이 좋아요.
โอ้โหน่ารักน่ารักเวอร์โอ้โหเสื้อชมพู ผมสีชมพูโอ้โห แบ๊วสุดแบ๊วสุดนะแต่จ่าย61 บาทโหดไปไหมฟรีเกมฟรีใจ ไป เอ้ยลืมเปิดเทอร์โบก็ว่าอยู่คิวมา อุ๊ยดอกนี้แหละมาก๊อปมาจ่ายเออคูณ6อื้อฮือ ยอดมาต่อสิจ๊ะ115 บาทเลิศรางวัลก้อนโตก้อนใจจ้ะพี่จ๋ามา121 บาทเมกะจ้ะพี่จ๋านะฟีลแบบก๊อปทองนะเออไปต่อ ชิงแชมป์ถ้วยระดับประเทศ ของ pg เกมใหม่ล่าสุดนะจ๊ะพี่จ๋านะไปลองดูเด้อพี่น้อง มา จริงก็ยังไม่เล่นหรอกเกมใหม่ก็เพิ่งนี่แหละ เล่นนี่แหละเพิ่งเติมแรกสำหรับเกมนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปในทางที่ไหนหรอกแต่ก็มา ลองไปพร้อมๆกันเป็นกำลังใจไปพร้อมๆกันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเออไป อุ๊ย super mega super mega super mega จ้ะพี่จ๋า219 บาท 20 สตางค์จ้ะ fighting เวอร์ไปต่อ หมวกมา เคต่อ ฉันอยากได้แม่สาวตีกอล์ฟตัวนี้แหละมาสักทีสักทีเออ10ต่อยังไง102เออเอาอีกเอาอีกเอาอีกมา ต้องอย่างงี้แหละต้องอย่างงี้เฮ้ยสำลัก เฮ้ย พูดเร็วหน่อยสำลักน้ำลายจะไปจะปะ เมกะ103เคมา ไปเบ็ดสู้ดีกว่า ไปเลยครึ่งหนึ่ง จาก4เป็น8 10โยกไป เออเออ Fighting มาเจมา สวย เออ เจมา เป็นไงดอกนี้สวยเอาอีก ป้าบเขาให้ เอ้ย เอต่อดอกนี้มาถุงมือมาถุงมือกับวาย เฮ้ย fighting จ้ะป้าบเขาให้คูณ4นี่แน่ มาต่อด้วยคิวเออ เคมา เออได้โปรดได้โปรด เอ้ยรถก๊อปมารถก๊อปมา90สวยต่อด้วยเซเตอร์ได้ลุ้นอีกแล้วได้ลุ้นอีกแล้วลงไหมแกว่ามันจะลงไหมลงไหมจ๊ะพี่จ๋าไม่ลงจ้าพี่น้องไปรางวัลก้อนโตก้อนใจมา94 บาทจ้ะพี่จ๋าลุ้นต่อ ลุ้นต่อลุ้นต่อ ลุ้นต่อจ้า มา มา มาหมวกมา Fighting มา คูณ3ลง3ตัว14บาทต่อด้วยเค มา45ถุงมือ
화이팅!
ยังไงมา คูณ4แม่สาวยังไม่เห็นเลย ไปจะพี่จ๋าแล้วมันก็โตก้อนใจนะมา มา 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 มา118บาทจ้ะพี่จ๋า ค่อยๆเก็บไป scatter ลงแบบไม่ต้องลุ้นอีกเอายังไงลงเป็น8ขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะว่าลงรอบที่แล้วก็เขินอยู่นะ ไม่ค่อยจ่าย รอบนี้จะจ่ายไหม
시작해요.
มาดอกนี้มา เคลียร์มา เอาสิยังไงคูณ5นี่แหละเอมา144บาทจ้ะพี่จ๋า เอาต่อดอกนี้ยังไงยังเงียบอยู่เจมาสวย153ต่อด้วย10 51ดอกนี้สวยต้องอย่างงี้สิพี่น้องสักทีโอ๊ย โอ๊ย
멋져요.
โอ้โฮแม่สาวตีกอล์ฟมาอย่างเดียวรอบเดียวจัดไปเลย จัดไปเลยจัดไปเลยจัดไปเลยแล้วมันก้อนโตก้อนใจเมกะโอ้โฮพี่น้องไป super mega ต้องเข้า super mega มาเลยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้โอ้โฮดูเกือบไม่ทันจ้ะพี่จ๋านะโอ้โฮตัวแพงลงไงตัวแพงลงไงคูณเยอะเลย ปะเออ
진짜 행운이에 요.
เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาให้สุดเอาให้สุด เอาให้สุด
너무 운이 좋아요.
ยังไง เจมาจ้ะ
와, 대박.
นี่เลย ดอกนี้เอ้ย28บาทยังพอได้เอาอีก28เอ้ย <tsk> ให้มันจบที่57บาทไป อุ๊ยสวย230คิวมา
좋아요.
ไปจ้ะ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  มา244บาทจ้ะพี่น้องสวยงามพระราม7ยอดมันต้องอย่างงี้ไหมมันต้องอย่างงี้แหละ ไปจ้ะพี่จ๋าไปจ้ะพี่จ๋าไปจ้ะพี่จ๋า10โยก ฟรีเกมฟรีใจ 3,156 บาทเลิศ โอ้โฮปรับเบ็ดสู้ไปเลยจังหวะเข้าฟรีเกมนะจ่ายเยอะสุดแล้วไปลุ้นกับไหลนอกต่อจ้ะ มาไหมกระเป๋ามาต่อด้วยแม่สาวชาวก๊อป ไปไดเวอร์สุดมา มา ดอกนี้มา ดอกนี้มา มา
최고예요.
มา
완전 멋있 어요.
เอาดอกนี้มาอีก ต่อสวยเลิศ ไปจ้ะไปให้สุด
너무 운이 좋아요.
ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจจ้ะพี่จ๋ามาอุ้ย205ถือว่าเลิศอยู่ป่ะเจ๊ไปที่เบ็ด20บ้างดิ เบ็ด20กับกดมือไปก่อน กอบมา ต่อด้วย สักทีสักที เคมายังไงสวย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god 256 บาทจะพี่จ๋าเลิศ เลิศสุดขีด มา มา ดอกนี้มา เคมา คิวต่อจ้ะ ปรับให้เอ้ยเคมาดอกนี้เต็มกราฟ720เป็นไง พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าช่วยกล้วยทอดพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไปต่อ ไปลุ้นกันต่อไปลุ้นกันต่อจ้ะพี่จ๋าปะ ปรับเบ็ดสู้ปรับเบ็ดสู้เอาจังหวะนี้ปรับแบบ30ก็พอนะไม่กล้าเยอะอุ๊ย50ไปพอมันได้5,000แล้วเนาะ ไปเลย มายังไง ดอกนี้มายังไง ต่อดอกนี้มายังไง ยังไงก่อน
멋지네요?
สวยๆอย่างนี้ต้อง105จบ ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนแม่เอฟจะพี่จำมา935 บาทเวอร์วังอลังการไหมล่ะที่สุดของที่สุด The best ปะล่ะ The best ไหมล่ะ ก็สู้กันต่อค่ะ สู้ไปอย่าได้ถอย มา ไปต่อจ้ะ เป็นแบบ อุ๊ยหมวกมา สักทีดอกนี้มา โอ้โฮตัวผู้หญิงตัวนี้ยังไม่ลงเลยนะ ยังไงจ๊ะ Fighting ปั๊บเขาให้ เอ้ย ปรับสู้ดีกว่าสัก70ซื้อเปล่า ลองซื้อไหม ลองซื้อเนาะ เกมใหม่อยากรู้เหมือนกันว่าจะซื้อได้ไหม ลงก่อนซื้อสักเบ็ด9ดู <coughs> เลิศเริ่มเลย
와, 진짜 대단해요.
เริ่มเลย600กว่าบาท เริ่มเลย เอารู้ว่าจะได้ไหม
좋 아요. 시작해요.
เขาพูดภาษาอะไรเอ่ย <gasps> ญี่ปุ่นเปล่าหรือจีนวะ เจมา
화이팅! 멋지네요.
อื้อฮือ ชีว่าเป็นตำบันไดคืนว่ะ
최고예요.
ส่อแววนะส่อแววนะ
완전 멋 있 어요.
ขอเถอะขอ
너무 운이 좋아요.
เถอะ เออ
완전 멋있어요.
ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจ มา93บาท โอ้โฮ อยากอยู่ ไปอีก ดอกนี้ 28เออ
대박.
มา เออ นี่แหละ อื้อฮือ ชีว่าขาดทุนว่ะ
완전 멋져요.
ชีว่าไม่น่าคืนว่ะ
너무 운이 좋아요.
อื้อฮือ โอเคจะพี่จ๋านะซื้อให้รู้ ซื้อให้รู้ว่าไม่ได้และจะไม่ซื้ออีกแล้ว วันใหม่อะ โอ๊ย วันหน้าเอาใหม่ <chuckles> ไม่เข็ดหรอก ไป
화이팅!
เอมา
멋있어요.
อื้อฮือ มา อีกตัว อีกตัว อีกตัวแกว่าไง อีกตัวแกว่าไง ไปจริง บ้าบออะไรแล้ว เออฮือ จ่ายสักที จ่ายปังๆสักที อีกตัว อีกตัว อีกตัวไง เขาบอกว่าอีกตัวไง ไปต่อ ไป เอาไปเป็น30 30โยกเหมือนกัน เงียบสุด อะไรสุด มา ดอกนี้ ยังไง Oh my god Fighting
멋있어요.
Fighting
대박. 멋지네요.
เอาอีก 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 อื้อฮือ ยังต้องสู้กันต่อ ยังสู้ไปต่อ มา ไป ยังอยู่ที่เบ็ด30จ้ะ เดี๋ยวเปลี่ยนท่านั่งก่อน นั่งท่าไหนก็เมื่อย โอ๊ย พี่น้อง ฟีลคนแก่ คลิปนี้เจ๊ก็เล่นตอนเวลา 8:54 น.นะจ๊ะพี่จ๋านะ ตอนนี้ก็แบบ 9 โมงแล้วแหละ แต่ตอนเริ่มก็คือเวลานั้นนะจ๊ะพี่จ๋าลืมบอก เอ้ย ใช่ไหมวะ บวกเลขผิดแล้วเปล่า เออ นั่นแหละไป เจ๊ชอบหลงเวลา หลงแบบกูเล่นมากี่นาทีแล้ววะ อะไรอย่างงี้เนาะ ชอบคำนวณนะ มา Fighting เอาเบ็ดลงก็ได้วะ ไป ยาวๆ 30 ออโต้หมุน อือหือ เออ สักที ยังอยู่ ยังอยู่ เอาอีก ดอกนี้มา ยังไงก็ให้กำลังใจเจ๊หน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าด้วยการกดไลค์คลิปเด้อพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแต่จะขอไง ทำไมเล่า เออ Fighting เป็นตาหมดรอบ เป็นตาหมดรอบ
최고예요.
10 รอบสุดท้าย มา เจมมา ไฟดิ้งกอบมาปาบเขาให้ดอกนี้ยังไงเอ่ย เอมาจ้าพี่จ๋าโอ้ย24ตอนด้วยเคกับเอ12ทุน509 บาท นะทุน500นั่นแหละไป กดต่อ นี่นะ อย่างเงี้ยปะ มาให้ลุ้นมาให้ลุ้นมาให้ลุ้นบ่อยไม่ลง ไอ้ชอบทำให้หวัง แต่ไม่เคยให้หวัง ชอบทิ้งความหวังไว้ ไปต่อ รถมา ปาบเขาให้ดอกนี้มาคูณ4ต่อด้วย A กับ Y 64 8 บาทเอามาจบที่108เริ่มลงเริ่มตึงเกมเริ่มตึง ลงด้วยเหมือนกันเบ็ดละลงด้วยเหมือนกัน ไปขอ10โยก ไฟจริง สู้สิวะสู้เขาสิวะ มาโอ้ ลง5ตัว ลง5ตัว ลง5ตัวจะพี่จ๋าปะ ลง5ตัว มาลุ้นกันรอบนี้จะได้ไหมจะได้หรือไม่ได้ก่อน เป็นแต่แพ้รอบแรกเท่าวะรอบแรกก็คือน้อยสุดนะ <laughs> ตอนเข้าฟรีเกมอ่ะเจมา ต่อ ขอร้อง มาจ้ะ มาจ้ะ โอ้ my god 129 บาทเอาเลิศดูยังพอได้ยังถือว่าได้อยู่นะ มา
멋있어요. 와, 대박. 너무 운이 좋아요.
คูณ14เคมาปาบเขาให้56ต่อได้10ดอกนี้28 โอ้โฮ 119นี่ถือว่าเยอะนะ ก็ยังถือว่าดีกว่ารอบแรกนะแต่รอบ2ก็เยอะอยู่นะรอบ2คือเยอะ เยอะที่สุดไหม มา
진 짜 행운이에요.
มา
완 전 멋있어요.
มา มา มา
너무 운이 좋아요.
ยังไงต่อ มันเงียบต่อ ก้อนโตก้อนใจ มา super mega ทั้งทีทั้งที 2,000 โอ๊ยโอ้พี่น้องโอ๊ย เวอร์ไหมใครบอกไม่เวอร์มันจ่ายเวอร์มันจ่ายเวอร์มาสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุด ไปต่อหรือพอส่ำนี้ อื้อฮือปิดท้ายด้วยการเข้าฟรีเกมเนาะ เออ ไป เมกะ400ลุ้นกับรางวัลรวมเลยแหละ ลุ้นเลย รางวัลรวมก้อนสุดท้าย มาจ้ะพี่จ๋า12โยกของเราจ้ะพี่จ๋ามา เป็นไง 3,078 สวยงามพระราม7ยอดนะจ๊ะพี่จ๋านะ มาหมดออโต้นี้เป็นตาหยุด มา โอ้โฮกว่าจะได้มาหลักนี้ก็ถือว่ายากอยู่นะจ๊ะพี่จ๋านะ มาทุนก็เยอะอยู่500นะ ยังมีอีก สักที ป๊าบเข้าให้ดอกนี้ โอเคจ้ะพี่จ๋านะเจ๊ว่าเจ๊ขอตัวก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าเล่นมานานแล้วกับทุน500บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเกมใหม่ของค่าย pg เนาะยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าชอบไม่ชอบยังไงถ้าชอบก็กดไลค์เด้อพี่น้องถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่จ๋านะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอบคุณทุกยอดไลค์ที่เอ็นดูเจ๊นิดคนนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะสามารถขอเกมมาได้เด้อเดี๋ยวเจ๊จัดให้นะจ๊ะพี่จ๋านะฝากอีกช่องหนึ่งด้วยนะจ๊ะพี่จอย พี่เจ๋ยล่าสุดละพี่จุ๋ย ช่องของเจ๊อีกช่องชื่อว่าเจนิด V2 นะจ๊ะพี่จ๋านะฝากด้วยเด้อพี่น้องแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า